ถ้าให้คุณผู้ชมนึกถึงประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องของปลอม ประเทศจีนคงเป็นรายชื่อแรกๆที่คุณผู้ชมนึกถึงใช่ไหมครับ และในปัจจุบันสินค้าปลอมจำนวนมากย้ายการซื้อขายจากพื้นที่ขายของมาเป็นการทำธุรกิจออนไลน์ และหน้าร้านทำหน้าที่ส่งของเท่านั้น นอกจากนั้นผู้ค้ายังพยายามหลบเลี่ยงมาตรการปราบปรามของเจ้าหน้าที่ด้วยวิธีต่างๆ เช่นการโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดีย และการซ่อนลิงก์ที่นำไปสู่การขายสินค้าปลอมเยอะแยะมากมาย ในคลิปนี้ทางช่องของเราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับ ยี่สิบแปด สินค้าปลอมจากเมืองจีน ถ้าพลาดได้ใช้หรือได้กินเข้าไปอาจถึงจุดจบได้เชิญรับชมได้เลยครับ หนึ่ง ยางมัดผมจากถุงยางอนามัยใช้แล้ว หนังสือพิมพ์ไชน่าเดลี่ของจีนรายงานว่าบริษัทผลิตหนังยางในเมืองกวางโจวมณฑลกวางตุ้งได้ทำการผลิตหนังยางมัดผมจากถุงยางอนามัยที่ใช้แล้ว ซึ่งข่าวดังกล่าวเป็นเหตุให้ชาวเมืองพากันโกรธและขยะแขยงกันไปทั่วครับ นอกจากจะไม่สะอาดแล้ว ยางรัดผมที่ทำมาจากถุงยางยังมีสารปนเปื้อนอยู่เป็นจำนวนมากแถมยังเป็นพาหะของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มากมาย แม้จะผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วก็ตาม สอง วอลนัทสอดไส้ซีเมนต์ เว็บไซต์ที่ประเทศจีนรายงานว่าพบถั่ววอลนัทปลอมขายอยู่เต็มตลาดจีนในปี สองพันสิบสอง ชายคนหนึ่งซื้อถั่ววอลนัทมาจากเมืองเจิ้งโจว พบชิ้นส่วนคอนกรีตซ่อนอยู่ในเปลือกถั่วถูกห่อด้วยกระดาษเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเสียงกุกกักข้างในเมื่อถูกเขย่า พ่อค้าที่ขายถั่วเม็ดแข็งโป๊กชนิดพิเศษนี้ต้องการหากำไรเกินควร โดยการขายถั่วปลอมที่มีน้ำหนักมากกว่าถั่วทั่วไป จนกลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศ ถ้าเผลอเคี้ยวเข้าไปอันตรายต่อฟันมากๆเลยครับ สาม ไข่ปลอม บางเว็บไซต์ของจีนได้เผยแพร่คลิป How to หาเงินได้วันละ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ โดยการทำและขายไข่ปลอม ซึ่งส่วนผสมทางเคมีที่สำคัญนั่นก็คือกรดแอลจินิก สารส้ม แคลเซียมคลอไรด์ น้ำ และสีสังเคราะห์ โดยเปลือกไข่ทำมาจากแคลเซียมคาร์บอเนตหรือหินปูน ซึ่งเรามีวิธีแยกไข่จริงกับไข่ปลอมนั่นก็คือ ไข่ปลอมจะมีเปลือกที่แข็งกว่าไข่จริงและไข่ปลอมจะมีไข่ขาวที่ใสกว่าไข่จริง และไข่แดงจะใสกว่าไข่จริงครับ ผู้บริโภคท่านไหนได้กินไข่ปลอมเข้าไปแล้ว ก็จะมีแนวโน้มที่ร่างกายจะตกอยู่ในภาวะสมองเสื่อมได้เลยครับ อันตรายมากๆ สี่ ถุงยางปลอม เว็บไซต์ South China Morning ได้มีการโพสต์รายงานว่าตำรวจจีนได้เข้าทลายแหล่งผลิตถุงยางอนามัยปลอมในมณฑลเหอหนาน มณฑลเหอเป่ย และมณฑลเจ้อเจียงทางตะวันออกของจีนครับ โดยตำรวจสามารถยึดถุงยางอนามัยปลอมได้มากถึง ห้าแสน กล่อง มีมูลค่าราวๆ สองร้อย ล้านบาท โดยคนงานกว่า สิบเจ็ด คนได้เอาถุงยางปลอมเหล่านี้มาทาน้ำมันซิลิโคนในถัง ซึ่งต่ำกว่ามาตรฐานการผลิตอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้นะครับ ถุงยางปลอมถูกส่งจำหน่ายในราคาเพียงแค่ หนึ่ง หยวนเท่านั้น ทั้งที่ของแท้จะมีราคาอยู่ที่ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หยวนกันเลยทีเดียว ถ้าจะถูกกว่าเป็นร้อยเท่าขนาดนี้ น่าจะเป็นของปลอมแน่นอนครับ ห้า บะหมี่แป้งข้าวเน่า แน่นอนว่าข้าวถ้าเกิดเก็บไว้นานเกินไปมันก็ต้องเน่าเสีย ซึ่งคนทั่วไปก็ต้องเอาไปทิ้งไม่สามารถนำมาแปรรูปเป็นอาหารได้ แต่มันก็ดันมีคนที่เห็นแก่ตัวฉวยโอกาสบนความเดือดร้อนของคนอื่น ทางการจีนมีการตรวจพบเส้นหมี่ที่ไม่ได้คุณภาพในประเทศจีนเป็นจำนวนมาก โดยเป็นเส้นหมี่ที่ทำมาจากข้าวที่เน่าเสียแล้วครับ แถมยังมีการผสมของสารปนเปื้อนที่อันตรายอีกด้วย โดยพบว่ามีโรงงานมากกว่า ห้าสิบ แห่งทางตอนใต้ของจีน ที่ผลิตเส้นหมี่ปลอมออกขายตามท้องตลาดมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ต่อวัน และได้นำมาหลอกขายผู้บริโภคเป็นจำนวนมาก ซึ่งมันก็อุดมไปด้วยเชื้อราเน่าๆที่เป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างมาก จนอาจส่งผลให้เกิดโรคมะเร็งในอนาคตได้เลยครับ หก นมผงปลอม นมผงเด็กยี่ห้อซานหลู่ถูกรายงานว่ามีสารเจือปนของเมลามีน ซึ่งสารดังกล่าวนิยมใช้กันในอุตสาหกรรมพลาสติกครับ โดยบริษัทผลิตนมผงปลอมพวกนี้ นิยมใช้สารเมลามีนเพื่อให้ผลแลบคำนวณสารอาหารประเภทโปรตีนเป็นไปตามเกณฑ์ โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา มีเด็กทารกป่วยจากการดื่มนมผงปลอม ได้เข้าทำการรักษาถึง หกพันสองร้อยสิบสี่ ราย ซึ่งมีเด็กกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายที่มีอาการไตเสื่อมเฉียบพลัน และมีเด็กเสียชีวิตอีก สิบสาม ราย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆครับ ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เจ็ด เนื้อวัวจากเนื้อหมู หมูในเมืองจีนนั้นมีราคาค่อนข้างถูกมาก ภัตตาคารบางแห่งจึงคิดหัวใสลดต้นทุนโดยการหลอกลูกค้าว่าเนื้อหมูเป็นเนื้อวัว ส่วนผสมสำคัญคือสารสกัดจากเนื้อและเติมสารเคลือบเงาลงไป หมักกับเนื้อหมูทิ้งไว้ เก้าสิบ นาที จนสีและกลิ่นออกมาใกล้เคียงของจริง แพทย์แนะนำให้หลีกเลี่ยงจากเนื้อเทียมเหล่านี้ เพราะการบริโภคในระยะยาว เท่ากับเป็นการรับพิษทีละน้อยๆ ก่อให้เกิดภาวะทุพพลภาพและอาจพัฒนาไปเป็นโรคมะเร็งได้เลยครับ แปด ซอสถั่วเหลือง ซอสปลอมที่ว่ามานี้ทำมาจากเส้นผมครับ นอกจากเส้นผมแล้วยังมีขนรักแร้ ขนหน้าแข้ง ขนอะไรก็ตามในร่างกายมนุษย์ สามารถนำมาทำได้ทั้งนั้น แล้วทำไมคนพวกนี้ถึงต้องใช้เป็นเส้นขน เพราะในเส้นขนมีสารประกอบของโปรตีนรวมอยู่เยอะครับ คือที่จีนถั่วเหลืองมีราคาแพงมากครับ ประมาณว่าเป็นวัสดุทดแทนแต่คุณค่าทางอาหารต่างกันมากครับ และอันตรายมากด้วย เก้า พริกไทยดำทำจากดินเหนียว พ่อค้าในมณฑลกวางตุ้งเก็บดินเหนียวมาขายเป็นพริกไทยดำ ขณะที่พริกไทยขาวก็มีข่าวว่าทำมาจากแป้ง และคำให้การของพ่อค้าเมื่อถูกจับได้ว่าขายพริกไทยดำปลอมคือ มันไม่ได้ทำให้คนถึงกับตาย คนที่ฟังก็ถึงกับอึ้งกันไปตามๆกันครับ สิ่งที่น่าสังเกตคือ อาหารเลียนแบบหรืออาหารปลอมในสาธารณรัฐประชาชนจีน จะถูกจับได้ว่าปลอมก็ต่อเมื่อมีผู้เสียชีวิตสิ่งที่น่าคิดต่อก็คือ จะมีอาหารหรือวัตถุดิบและเครื่องปรุงอีกกี่อย่างที่ถูกปลอม หรือใส่สารเคมีลงไปเพียงเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้ถึงตาย อย่างน้อยที่สุดก็ไม่ได้ตายในทันทีทันใด นี่คือความคิดของพ่อค้าพวกนี้ครับ ซึ่งเป็นความคิดที่น่ากลัวมากจริงๆ สิบ ถั่วลันเตาปลอมในปี สองพันห้า พบถั่วปลอมที่มณฑลหูหนาน จากการรายงานของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น ที่พบว่าถั่วยังคงแข็งโป๊ก หลังจากต้มแล้วและยังเปลี่ยนสีน้ำที่ใช้ต้มเป็นสีเขียว ที่ไม่ใกล้เคียงกับสีตามธรรมชาติเลย ในเนื้อข่าวยังนำเสนอด้วยว่า ถั่วชนิดนี้สามารถสร้างกำไรได้จำนวนมากและกรรมวิธีการผลิตที่ผิดกฎหมายนี้มีมากกว่า สาม ปีแล้ว ก่อนที่จะมีการตรวจพบว่าถั่วลันเตาปลอมนี้ทำมาจากถั่วเหลืองเติมสีเขียวเข้าไปพร้อมโซเดียมเมตาไบซัลไฟด์หรือสารเคมีกลุ่มสารฟอกสี ซึ่งสารเหล่านี้ถูกสั่งห้ามใช้ในการประกอบอาหาร เพราะก่อให้เกิดโรคมะเร็ง ความอันตรายยังไม่จบแค่นี้ มันยังทำให้ร่างกายไม่สามารถดูดซึมแคลเซียมไปใช้ประโยชน์ได้อีกด้วยครับ สิบเอ็ด เกลืออุตสาหกรรมขึ้นโต๊ะ เกลืออุตสาหกรรมที่นำไปใช้ผลิตโซดาไฟคลอรีน ซึ่งมีคำเตือนที่ชัดเจนและปิดฉลากไว้ว่าไม่เหมาะสำหรับการบริโภค เมื่อเปรียบเทียบแล้วมีราคาถูกกว่าเกลือสำหรับบริโภคอยู่มากครับ ในสาธารณรัฐประชาชนจีน เกลืออุตสาหกรรมจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ตัน ถูกขายไปให้พ่อค้ากว่า สิบสอง ราย ในช่วง สิบสาม ปีที่ผ่านมาเพื่อเป็นเกลือปรุงอาหาร ถ้าใครได้บริโภคเกลืออุตสาหกรรมนี้เข้าไป สิ่งที่อันตรายก็คือ มันจะก่อให้เกิดผลเสียต่างๆต่อร่างกายเช่น ภาวะไฮโปไทรอยด์หรือภาวะโรคต่อมไทรอยด์ทำงานต่ำ รวมถึงภาวะเจริญพันธุ์มีปัญหาอีกด้วย สิบสอง เต้าหู้ปลอม ในประเทศจีนยังมีโรงงานทำเต้าหู้ปลอม โดยผสมสารรองกาไล ซึ่งเป็นสารฟอกขาวลงไปในเต้าหู้ให้มันดูเด้งดึง เพิ่มความขาวและดูน่ากินกว่าเดิมขึ้นหลายเท่า ซึ่งมันมาแย่ตรงสารที่ใส่ลงไปเนี่ยแหละครับ ตัวการก่อมะเร็งชั้นดีทำชีวิตพังมาหลายรายแล้ว สิบสาม ยาปลอม ยานี้ถูกพบที่เขตการค้าเสรีในประเทศดูไบครับ ตรวจไปตรวจมาก็ได้ความว่าถูกผลิตขึ้นที่เมืองจีน ที่มาของยาเหล่านี้มีโครงข่ายอุปทานที่จัดว่าซับซ้อนมาก โดยยาปลอมที่ผลิตในจีนได้ส่งผ่านมาทางฮ่องกง สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อังกฤษ บาฮามาส สุดท้ายก็ไปยังร้านยาออนไลน์ ซึ่งเป็นร้านยาขายออนไลน์ในแคนาดา ที่ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลก มีรายงานว่าเคยมีกรณียาน้ำแก้ไอจากจีน ที่มีไดเอทิลีนไกลโค ซึ่งจัดเป็นยาอันตรายที่มีผลถึงชีวิตผสมอยู่ ทำให้มีชาวปานามาเสียชีวิตไปถึง หนึ่งร้อย กว่าคนเลยทีเดียว สิบสี่ เส้นก๋วยเตี๋ยวผสมหมึก ที่เมืองจงซานมีการผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวปลอมในปริมาณอย่างน้อย ห้าจุดห้า ตัน ซึ่งเยอะมากๆครับ เรื่องเริ่มต้นจากผู้บริโภคบ่นว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ทำมาจากมันหวานนี้มีรสชาติแปลกๆ นำไปสู่การบุกเข้าตรวจของเจ้าหน้าที่ และพบความจริงว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนี้ทำมาจากข้าวโพด พาราฟินในรูปขี้ผึ้ง และเติมหมึกอุตสาหกรรมเข้าไปให้เส้นก๋วยเตี๋ยวมีสีม่วง คล้ายกับสีของมันหวานนั่นเองครับ สิบห้า เนื้อปลอมจากเจลาติน เมื่อชายคนหนึ่งในเมืองกวางโจวได้เข้ามาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขาได้ซื้อเนื้อหมูมาจากตลาดแห่งหนึ่งเพื่อปรุงอาหาร แต่เมื่อเขาได้กัดเข้าไปนั้นกลับมีสารเหนียวๆไหลออกมา จึงได้มีการส่งเนื้อหมูชิ้นนี้ไปตรวจสอบ พบว่าเนื้อหมูปลอมนี้ทำมาจากเจลาตินที่ใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องหนังผสมกับสารโซเดียมโอเลเอตที่ใช้ผลิตสบู่ ซึ่งสารนี้มีผลต่อความดันเลือดและการทำงานของหัวใจ และมีความเสี่ยงสูงอาจทำอันตรายกับร่างกายถึงขั้นเสียชีวิตได้ สิบหก เลือดเป็ดปลอม เลือดหมูว่าอร่อยแล้ว เลือดเป็ดเนื้อแน่นเป็นที่นิยมเช่นกันและกินเพลิดเพลินมากกว่า แต่มันก็ไม่ได้จะหาง่ายๆเหมือนเลือดหมูครับ คนที่หวังแต่ผลประโยชน์ส่วนตนในจีนก็เลยใช้วิธีเอาเลือดหมูมาผสมสารฟอร์มาลีนดองศพ รวมถึงใส่หมึกพิมพ์มาย้อมสีให้เนียนตาอีกต่างหาก น่ากลัวมากจริงๆครับ อันตรายมากๆอีกด้วย สิบเจ็ด ข้าวพลาสติก ข้าวปลอมนี้ขายเกลื่อนกลาดในเมืองไทหยวน มณฑลซานซี ประเทศจีน โดยข้าวสารปลอมนี้ทำจากส่วนผสมของมันฝรั่งกับเม็ดพลาสติก โดยการผสมข้าวสารปลอมนั้น มีกรรมวิธีผลิตขั้นตอนแรกก็คือ การนำมันฝรั่งมาบดแล้ว นำมาผสมกับเรซิ่งสังเคราะห์ พูดง่ายๆก็คือพลาสติกเหลว เมื่อนำมาผสมสารทำให้แข็งตัวจะจับตัวแข็งต่อมาก็จะนำมาขึ้นรูปด้วยเครื่องอัดเม็ด ให้มีลักษณะที่เหมือนกับรูปร่างของเมล็ดข้าวจริงๆ ซึ่งข้าวสารปลอมพวกนี้เมื่อนำไปหุงจะมีลักษณะที่แข็งกว่าข้าวธรรมดาครับ จะไม่เละหรือเหลวเมื่อหุง ซึ่งไม่มีประโยชน์คุณค่าทางอาหารอะไรเลย และที่น่ากลัวคือสารเคมีอันตรายมากๆ และถ้ารับประทานติดต่อกันเป็นเวลานาน อาจก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้เลย สิบแปด หมูสีฟ้า คุโรบุตะหรือหมูดำอาหารชั้นเลิศที่เป็นที่โปรดปรานของคนรักหมูถึงกับต้องงงกันไปเลย เมื่อเจอหมูสีฟ้าจากเมืองจีน แต่ไม่ใช่มาจากหมูสีฟ้านะครับ แต่เป็นหมูที่ปนเปื้อนกับแบคทีเรียฟอสฟอเรสเซนต์ที่มีลักษณะเรืองแสง ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่นักจุลชีววิทยาเชื่อกันว่าเป็นสาเหตุของปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนั่นเอง น่ากลัวมากครับ สิบเก้า กุ้งปลอมยัดไส้เจลาติน เว็บไซต์เซี่ยงไฮ้อีสต์รายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจีนเข้าตรวจสอบร้านขายกุ้งแห่งหนึ่งในเมืองเหวินโจว มณฑลเจ้อเจียง หลังจากได้รับการร้องเรียนทางสื่อโซเชียลมีเดีย กุ้งที่ร้านแห่งนี้ถูกฉีดยัดไส้ด้วยเจลาติน นางเจิงนามสมมุติลูกค้ารายหนึ่งที่ซื้อกุ้งจากร้านนี้เผยว่า เธอสังเกตเห็นสารบางอย่าง มีลักษณะเหลวๆคล้ายกับวุ้นไหลออกมาจากทางหัวและตัวของกุ้งที่เธอซื้อมา ซึ่งเธอก็ไม่กล้ากินเพราะมั่นใจว่ามันกินไม่ได้แน่นอน หลังจากการสอบสวนทางพ่อค้าเจ้าของร้าน ได้ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆกับกรณีดังกล่าว และไม่ทราบด้วยว่าสารที่อยู่ในตัวกุ้งคืออะไร เนื่องจากตนรับซื้อมาจากผู้ค้าส่งอาหารทะเลอีกที ชาวจีนที่เห็นรูปกุ้งจากร้านดังกล่าวจากสื่อต่างๆ ส่วนใหญ่เชื่อว่ามันคือเจลาตินอย่างแน่นอน แต่ยังคงมีบางรายกังวลว่ามันอาจจะเป็นกาวเนื้อพลาสติกที่เป็นอันตราย ทางด้านผู้ขายรายอื่นๆได้ออกมาเปิดเผยว่ากุ้งที่ถูกแช่แข็งมา เมื่อมาทำให้ละลายแล้วเนื้อกุ้งจะแห้งและลีบแบน พ่อค้าแม่ค้าบางราย จึงใช้วิธีฉีดเจลาตินเข้าไปข้างใน เพื่อให้มันดูตัวอวบอิ่มน่ากินและยังเพิ่มน้ำหนักได้อีกด้วยครับ ยี่สิบ ไวน์ปลอม ไวน์เครื่องดื่มบ่งบอกรสนิยมที่ถ้าเกิดมีขวดไหนราคาถูก เหล่านักดื่มก็จะต้องไปลองดู เผื่อว่าจะได้เจอของถูกและดีมีชาติตระกูล แต่ก็ต้องช็อกเมื่อไปเจอกับไวน์ปลอมครับ ซึ่งเคยมีข่าวไปเมื่อปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมาที่ฮ่องกง มันทำมาจากอะไรไม่มีใครสามารถตอบได้ครับ แต่ว่ากินไปแล้วมันไม่ใช่ไวน์และอาจท้องเสียได้ครับ ยี่สิบเอ็ด น้ำมันกัญชาปลอม สารกัญชาปลอมนั้นอาจมีความแรงมากกว่าสารที่ได้จากธรรมชาติถึง หนึ่งร้อย เท่า ซึ่งผลข้างเคียงของกัญชาปลอมได้แก่ เจ็บหน้าอก อาเจียนรุนแรง ตาพร่ามัว หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ และเห็นภาพหลอน น้ำมันกัญชาปลอมส่วนใหญ่นั้นผลิตจากประเทศจีน แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่ากัญชาปลอมจากจีนนั้นได้ถูกนำเข้ามาขายในไทยแล้วหรือยังน้ำมันกัญชาที่ถูกต้องนั้นต้องผ่านการทดสอบจากห้องแลบ และต้องไม่มีสารเคมีหรือสารโลหะตกค้างเจือปนอยู่ด้วยครับ ยี่สิบสอง น้ำแร่ปลอม รู้ไหมครับว่าซื้อน้ำดื่มที่จีนไม่ว่าจะน้ำแร่หรือน้ำดื่มธรรมชาติที่มีขวดบรรจุภัณฑ์สวยงาม แต่แท้จริงแล้วอาจถูกพ่อค้าหัวใสใช้น้ำก๊อกธรรมดามาเติมแทนน้ำดื่มจากโรงงาน น้ำก๊อกธรรมดาที่ไม่ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อ มีความเสี่ยงปนเปื้อนทั้งเชื้อแบคทีเรีย อีโคไล และเชื้อรา น้ำขวดตกเกรดนี้เริ่มผลิตปลอมแปลงมาขายกันอย่างแพร่หลายตั้งแต่ปี สองพันสอง จากราคาต้นทุนเพียง สาม หยวนเท่านั้นครับ ยี่สิบสาม สาหร่ายถุงขยะ แกงจืดสาหร่ายใส่เต้าหู้ซดกินกับข้าวร้อนๆ เป็นเมนูที่ได้รับความนิยมอย่างมาก แต่แกงจืดที่กินเข้าไปกลับมีกลิ่นพลาสติก เพราะว่าพ่อค้าที่จีนแกก็ปลอมได้ทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่สาหร่ายเลยครับ ซึ่งสาหร่ายปลอมนี้มันก็คือถุงพลาสติกสีดำที่มีเห็นกันทั่วไป ที่พี่แกยัดปะปนมากับสาหร่ายจริงๆ ผู้บริโภคที่เอาไปต้มโดยไม่ทันได้สังเกต ก็จะได้น้ำแกงพลาสติกหอมกลุ่นชวนอ้วกแตกแน่ๆ ยี่สิบสี่ ซาลาเปาไส้หมูสับจากลังกระดาษ ซาลาเปาไส้หมูสับอาหารจีนอันโด่งดัง และยังเป็นของโปรดของใครหลายๆคน แต่ระวังไว้ด้วยนะครับ เพราะในร้านบางแห่งในประเทศจีนนั้น เขาไม่ได้ใช้หมูสับอย่างที่เราคุ้นเคยกัน เขากลับใช้กระดาษลังสีน้ำตาลมาบดให้ละเอียดพร้อมใส่มันหมู และเศษผักเข้าไปอีกนิดหน่อย และปรุงรสให้ใกล้เคียงกับรสชาติหมูสับ ถ้าไม่สังเกตกันจริงๆ ทั้งรสชาติและรูปลักษณ์เหมือนของจริงมากๆครับ ยี่สิบห้า ปูขนปลอม เนื่องจากปูขนหยางเฉิงเป็นวัตถุดิบทางทะเลที่ขึ้นชื่อเรื่องรสชาติและความละมุนลิ้น โดยเฉพาะในจีนที่ต้องยกนิ้วให้ดังทั่วโลกเลยครับ ดังนั้นนักผลิตสมองใสในจีนก็เลยทำการใช้ปูธรรมดามาแช่น้ำในแม่น้ำหยางเฉิง แค่นี้ก็กลายเป็นปูขนหยางเฉิงแล้ว หรือบางทีก็ผสมสารสังเคราะห์บางอย่างให้ปูธรรมดากิน โตมาแล้วหน้าตาเหมือนปูขนอีกด้วยครับ ยี่สิบหก น้ำมันพืชปลอมจากท่อระบายน้ำ น้ำมันปรุงอาหารนั้นถือว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญของการปรุงอาหารจีน ทำให้พ่อค้าในตลาดมืดตามเมืองใหญ่ๆใช้กลวิธีที่เรียกว่าน้ำมันจากท่อระบายน้ำ ซึ่งใช้วิธีตักน้ำและสิ่งปฏิกูลที่ส่วนใหญ่มีไขมันเป็นส่วนประกอบจากรางระบายน้ำข้างถนน เอามาผ่านกรรมวิธีต้ม แล้วแช่ทิ้งไว้ในถังก่อนแยกส่วนที่เป็นน้ำมันที่เหลือมาจำหน่ายนะครับโดยวิธีดังกล่าวไม่สามารถช่วยป้องกันเชื้อโรคร้ายแรงต่างๆได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำมันพืชปลอมนี้มีขายกันตามมณฑลตอนใต้ของจีน โดยมีการสุ่มตัวอย่างพบว่าสารแปลกปลอมทั้งหมดมากกว่า หกร้อย ชนิด ซึ่งรวมถึงสารประกอบในน้ำมันเครื่องรถยนต์ และสารบางตัวที่มีผลทำให้เป็นหมันในชายอีกด้วยนะครับ น่ากลัวมากๆ ยี่สิบเจ็ด โสมต้มน้ำตาล รากโสมเป็นที่นิยมในฐานะยาบำรุง และทางการแพทย์เป็นยาบำรุงตำรับจีนมาแล้วกว่า สามพัน ปี ราคาของโสมพุ่งสูงอย่างรวดเร็ว เพราะความนิยมที่มีมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้พ่อค้าแม่ค้าปลีกพยายามหาทางตักตวงผลกำไร โดยไม่สนอะไรทั้งนั้น และวิธีของพวกเขาก็คือต้มรากในน้ำตาลซึ่งจะทำให้รากโสมเหล่านี้มีน้ำหนักมากขึ้น ราคาแพงขึ้น ผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรจากสถาบันควบคุมอาหารและยาแห่งชาติเผยว่า การแก้ไขปัญหานี้ทำได้ยาก ไม่ใช่แค่ลูกค้าถูกพ่อค้าแม่ค้าเอาเปรียบ แต่เพราะการต้มโสมในน้ำตาล อาจทำลายคุณประโยชน์ของโสมให้หมดไปด้วยการทดสอบพบว่าโสมทั่วไปมีน้ำตาลเป็นส่วนผสม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่โสมที่ผ่านการต้มจะมีน้ำตาลมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว และสัดส่วนความหวานที่มากขนาดนี้มีผลต่อร่างกายอย่างแน่นอนถ้ารับประทานเป็นประจำ ยี่สิบแปด น้ำผึ้งปลอม เป็นที่รู้จักกันดีว่าน้ำผึ้งแท้จะต้องมาจากตัวผึ้งเท่านั้น น้ำผึ้งแท้ๆจะมีสีใส มีความหนืดสูง ไหลช้า และมีสีน้ำตาลอ่อนถึงน้ำตาลเข้ม ส่วนน้ำผึ้งปลอมที่เมืองจีนนั้น จะเป็นแบบน้ำผึ้งของจริงมาผสมกับน้ำเชื่อม และแบบที่ปลอมขึ้นมาจากส่วนผสมที่ไม่มีน้ำผึ้งเลยที่ทำมาจากน้ำ น้ำตาล สารแต่งสี และสารส้ม วิธีสังเกตน้ำผึ้งปลอมก็คือ น้ำผึ้งถ้าไม่ใช่ของแท้จะมีความเหลวมาก ไม่หนืดเหมือนน้ำผึ้งแท้ครับ และเมื่อหยดลงกระดาษทิชชู่ น้ำผึ้งปลอมจะซึมเร็วที่ต่างจากน้ำผึ้งแท้ ที่หยดลงกระดาษทิชชู่แล้วจะซึมผ่านไปได้ช้ามากนั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ เป็นอีกด้านหนึ่งของประเทศจีนที่เราเห็นในข่าวอยู่บ่อยครั้งนะครับ แต่ก็เป็นแค่ส่วนน้อย ถ้าเทียบกับประชากรจำนวนมากในประเทศจีน เราไม่ได้เหมารวมว่าจีนไม่ดี ร้านดีๆ อาหารจีนดีๆ สินค้าดีๆ ก็มีมากมายครับ แต่ต้องเลือกร้านที่ได้รับมาตรฐาน เพื่อตัวผู้บริโภคปลอดภัยด้วยครับผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ